เมื่อเช้าตื่นขึ้นมา-11 องศานะคะ นี่-11 องศา ตอนนี้เหลือ-9.7 องศา บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ข้างหลังบ้านเป็นไง
Er det nye bokser eller gamle bokser?
Jeg vet ikke. 2 9, kanskje. Kommer ut nå?
Ikke sprøyte på hele stua nå, da? Ikke spraye hele stua nå?
Nei. Så hva skal du gjøre det da?
Nei, hvis det er gamle bokser.
ฮะ Helt ny kanskje her i bok. นี่กลิ่นแรงมากนะคะ กลิ่นแรงมาก เราก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่า เราเปิดฝาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาฉีดกัน เรียบร้อยนะคะ ก้อนเงิน ตอนนี้จะทำของเล่นนะคะ ให้เด็กๆที่โรงเรียนนะคะ เราจะเป็นตามหาสมบัติ เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านแผนที่ ตามหาสมบัติก็จะได้เจอทองเจอเงินนะคะ อันนี้คือสมบัติมหาศาลเลย แล้วก็เล่นกับเด็กๆ เด็กๆช่วยกันเก็บก้อนหินมาแล้วเราก็มาจัดการสเปรย์นะคะ ทำสี อันนี้กิจกรรมของเด็กๆ ก้อนหิน แล้วก็ได้ลูกสน สวยงามเลยนะคะ สวยงามเลยดูสิ ลูกชายช่วยนะคะ ลูกชายช่วย นี่เราทำสกปรกตรงนี้เราห้ามกินหิมะตรงนี้นะคะ
Sånn.
Ja. Ja, ja.
Eller det.
Ja. Oi, nå jeg
Oi.
Du vis.
Det går fint.
Du vis selv.
Nå må vi skrape alt av igjen nå.
นี่เราได้ทองแล้วนะคะ นี่เราได้ทองได้เงินเยอะเลยนะ มัสเริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว หิมะ บรรยากาศ ท้องฟ้า Sånn. Pasta.
Det så fint ut.
Fint.
Ja.
Ja. Sånn. Nå kan jeg kaka. ไปค่ะ Ja. Ser ødelagt stolen.
Skal ikke noen vasse, eller?
Hæ?
Nei.
เหม็นมากเลย
Er dette en din spray?
Hæ?
Er det en din spray?
Din? Nei, det er på jobb.
Å ja.
Det er jobb.
Jeg trodde du sa du hadde bestilt det.
Jeg har bestilt det, men det er jobben sin.
Å ja.
Ja.
Litt svart. Sånn.
Skal ikke de to konglene der være sølv?
Ja, det skal være sølv. Tror det går fint. Nei, skal du skru av timen?
Sånn.
Ja, ferdig?
Blir resten?
Mhm. Ja. Takk for hjelpen, Jonis! <laughs>
Sånn til det slutta å komme maling ut. Ah, jeg trives her. Sånn, sånn, og er ferdig.